สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่เรื่องสั้น เราไม่ใช่ผีตองเหลือง ตอนที่สองอันเป็นตอนจบนะครับ ย้อนหลังไปสักนิดหนึ่งนะครับ คำว่าผีตองเหลือง มันเสียดแทงเข้าไปในหัวใจของชบาไพรอีกครั้ง ราวกับใบมีดโกนที่ฝังในอย่างซ้ำซาก เธอก้มลงกอดลูก น้ำเสียงหนักแน่น แต่ยังอ่อนโยน ไม่ ไม่เลยลูก คำว่าอาลีแล แปลว่ามาแล้วเหรอ มันเป็นคำทักทายของเราชาวบ้านที่นี่ มันเป็นคำที่อ่อนโยน เป็นคำแห่งการต้อนรับ ไม่ใช่คำของผี แต่มันคือถ้อยคำของคน มันคือเสียงของคนต่างหากละ อ้าว แล้วทำไมพวกเขาถึงล้อเราแบบนั้นล่ะแม่ ก็เพราะพวกเขาไม่รู้จักเรา ไม่รู้ว่าเรามีภาษา มีวัฒนธรรม มีหัวใจ เหมือนพวกเขา เราไม่ใช่ผี เราคือคนของผืนป่า และคนของแผ่นดินที่นี่ก็เป็นคนเหมือนกัน อาลิแลพยักหน้าช้าๆ แม้ยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เขาก็สัมผัสได้ถึงความหมายด้วยหัวใจของตน ชบาไพรมองหน้าลูกชายด้วยสายตาอ่อนโยนราวกับค้นหาภาพของชายผู้หนึ่งผู้จากไปไม่หวนกลับมา ชายหนุ่มคนนั้นก็คือพ่อของอาลิแลนั่นเอง เขาไม่ใช่คนที่นี่ เขาเป็นนักวิจัยหนุ่มจากเมืองที่หลงทางเข้ามาในป่าลึกเมื่อสิบกว่าปีก่อน ด้วยเสื้อเปียกชื้นและแววตาอ่อนแรงเหมือนคนหลงตนเอง ชบาไพรเป็นคนดูแลเขาพาไปรู้จักต้นไม้ ใบไม้ ฟังเสียงนกและวิถีของคนป่า ในช่วงเวลานั้นเขาเริ่มเรียนและเงียบ เงียบที่จะฟังทุกสิ่งทุกอย่างในป่าแห่งนี้ พวกเขาตกหลุมรักกันเงียบๆในคืนที่ฝนโปรยและกองไฟเล็กๆลุกพรึบอยู่ตรงกลางวงนั่ง เขาเคยสัญญาว่าจะกลับมาพร้อมสิ่งที่จะทำให้โลกภายนอกมองเห็นคุณค่าของเธอและของชุมชนที่นี่ แต่แล้วเขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย เธอไม่เคยถามไถ่ ไม่เคยร้องไห้ให้ใครเห็น เพียงบอกลูกชายว่า พ่อของเจ้าคือคนแรกที่ฟังเสียงป่าจริงๆ ก่อนที่เจ้าจะเกิดนะอาลีแลบางวันชบาภัยพาลูกเดินป่าตามทางเก่าที่พ่อเธอเคยพาเดิน เธอชี้ให้ดูเห็ดชนิดหนึ่งที่ขึ้นบนตอไม้ เห็นไหมลูก นี่คือเห็ดขอนขาว กินได้แต่ต้องเด็ดตอนเช้า ถ้าเลยแดดแล้วจะเหนียวเกินไป เดินต่อไปไม่ไกลนัก ชี้ไปยังเห็ดหมวกน้ำตาลสีแดงใต้พุ่มไม้ แต่เห็ดอันนี้กินไม่ได้ กัดแล้วมันขม ถ้ากินเข้าไปจะปวดหัวเวียนหัว แล้วอาเจียนอาจถึงตายได้นะลูก อาลิแลเบิกตากว้าง แม่รู้ได้ยังไง อ้อเพราะแม่ฟังจากป่านะสิ แม่เรียนรู้จากคนรุ่นก่อน ป่ามันพูดกับเราทุกวันนะลูก เสียงนกที่ร้องเมื่อเช้า แม่ได้ยินมัน มันร้องเตือนว่าฝนกำลังจะมา เสียงกระรอกเมื่อกี้นี้นะ มันเจองูนะ เด็กชายหันกลับไปมองป่าในความเงียบของตนเอง คล้ายเริ่มเข้าใจว่าความรู้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในหนังสือหรือในห้องเรียนเสมอไป วันหนึ่ง โรงเรียนประจำอำเภอจัดกิจกรรมให้นักเรียนเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับบ้านเกิดของตนเอง อาลีแลได้รับหน้าที่ในตอนนั้น เขายืนบนเวทีด้วยเสื้อผ้าทอมือที่แม่ตัดเย็บ เอ่ยด้วยเสียงอันภาคภูมิใจว่า ผมชื่อลาลิแล ชื่อของผมแปลว่ามาแล้วเหรอ เป็นคำทักทายของชาวบ้านของผมครับ เวลาใครมาถึงบ้านพวกเราจะทักกันแบบนี้ ว่าอาลิแล มันเป็นเสียงแห่งการต้อนรับ เสียงของการรอคอยอย่างดีใจและความรู้สึกที่อบอุ่น เขาหยุดเล็กน้อย มองไปยังผู้คนในห้องประชุม ก่อนพูดต่ออย่างมั่นใจ ว่า แม่ของผมชื่อ ปาโดเลงา ครับ ปาโดเลงา แปลว่า หญิงแห่งป่า หรือแม่แห่งพงไพร เพราะแม่รู้จักต้นไม้ทุกต้นในป่า รู้ว่าเห็ดชนิดไหนกินได้ รู้ว่าเสียงนกแบบไหน แปลว่าฝนกำลังจะมา แม่ของผมฟังเสียงป่า และให้รักผืนป่าเหมือนครอบครัวเดียวกัน จากนั้นเขาหายใจเข้าลึก แล้วร้องเพลงสั้นๆ เสียงนุ่มใสกังวาน เป็นภาษาจากหมู่บ้านของเขา เสียงที่คล้ายกระซิบของสายลม ใต้ต้นไม้ใหญ่ แม่แห่งป่าเฝ้าดูแล เสียงป่าเอ่ยถามเบาๆ เจ้ากลับบ้านแล้วเหรอ ภายในห้องเงียบกริบ ต่อมาผู้อำนวยการโรงเรียนยืนขึ้นพลางพูดเสียงชัดเจนว่า อาลิแล ขอบใจเจ้ามาก ที่มาบอกความจริงให้พวกเรารู้ พวกเราเข้าใจแล้ว คืนหนึ่ง ชบาไพรจุดไฟหน้าเรือนเล็กๆ ลมเย็นโชยมากับกลิ่นใบไม้เปียกฝน แม่หืมว่าไงลูก แม่ภูมิใจในชื่อผมไหมชบาไพรโอบลูกไว้ มากที่สุดเลยลูก เพราะทุกครั้งที่ใครเรียกชื่อเจ้าทำให้แม่ได้ยินเสียงของเผ่าพันธุ์บรรพชนของเราดังขึ้นทุกครั้ง เธอเงยหน้ามองดวงดาว สายลมผ่านกิ่งไม้ พัดเบาๆ ราวกับธรรมชาติ กำลังทักทาย อาลิแล เสียงแห่งการกลับคืน เสียงแห่งการเข้าใจ เสียงของคนที่ ไม่ได้ถูกลืมอีกต่อไป เช้าวันใหม่ยังคงเริ่มต้น ด้วยเสียงนกร้อง และแสงอาทิตย์ทาบเงา บนหลังคาบ้าน ไม้ ยกสูง ชบาไพรหรือแม่หญิงแห่งพงไพร ยังคงตื่นแต่เช้า จัดใบไม้ใส่ตะกร้า เฝ้าฟังเสียงลูกชายของเธอ ที่วันนี้กลายเป็นเสียงแทนใจของผู้คนทั้งหมู่บ้าน บางครั้งการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เริ่มจากการเรียกร้อง เสียงใด แต่ มาจากหัวใจ ที่เงียบ พอจะฟังและกล้า พอจะพูดในเวลาที่ควรพูด ผีตองเหลือง วันนี้ ได้ถูกลบล้าง ออกไปและถูกทักทาย ด้วยความเข้าใจ อา ลิแล เสียงจาก หมู่บ้าน ชาวเขา